หรือว่ากลุ่มสตาร์ทอัพจะได้รับประโยชน์อย่างไร เรามีตัวอย่างผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งเป็นผลพวงจากการวิจัยพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมอาหารด้วย ไปติดตามกันเลยครับ
ทุกวันนี้นะคะเวลาที่เรารับประทานผักหรือว่าผลไม้ก็มักจะได้รับสารเคมียาฆ่าแมลงแล้วก็ยาปฏิชีวนะเป็นของแถมมาด้วยนะคะจึงต้องมีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆค่ะแล้วก็ออกมาเป็นวัคซีนสำหรับพืชในการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ วัคซีนพืชหรือ big คือผลิตภัณฑ์ที่บริษัท Green Innovative Biotechnology จำกัดผลิตขึ้นจากการค้นคว้าวิจัยมาอย่างยาวนานถึง สิบห้า ปีเพื่อแก้ไขปัญหาสารเคมีตกค้างในผลิตภัณฑ์พืชที่เป็นจุดเริ่มต้นห่วงโซ่อาหารของมนุษย์สารพิษที่ตกค้างอยู่ในธรรมชาติจนเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมและอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรที่ได้รับสารเคมีโดยตรง
นะเราคิดสิ่งที่เป็นสารจากธรรมชาติเป็นวัตถุดิบมาใช้วิธีการใช้เทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยนะครับเพื่อเปลี่ยนจากสารธรรมชาติเหล่านี้ให้มันสามารถออกฤทธิ์ได้เหมือนกับสารเคมีหรือเหมือนกับยาทำให้พืชเนี่ยสามารถสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาได้ด้วยตัวพืชเองเลยเป็นที่มาคำว่าวัคซีน
วัคซีนจากสารธรรมชาติที่ใช้นาโนเทคโนโลยีและเทคนิคการเปลี่ยนโครงสร้างเคมีเป็นอินทรีย์ฉีดพ่นพืชได้ทุกชนิดจะส่งผลให้พืชสร้างภูมิต้านทานได้สองทางคือ หนึ่ง ต้านทานต่อสิ่งมีชีวิตโดยสร้างสารสำคัญที่มีฤทธิ์ทำลายน้ำย่อยและย่อยเซลล์ผนังของตัวหนอนและแมลงรวมไปถึงทำลายเชื้อโรคแบคทีเรียเชื้อราและไวรัส สอง ตอบโต้สิ่งเร้าที่เกิดจากสิ่งไม่มีชีวิตเช่นอากาศร้อนภัยแล้งพืชจะสามารถทนต่อสภาวะร้อนจัดแล้งจัดและหนาวจัดได้เมื่อพืชมีความต้านทานต่อโรคแมลงและสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมก็จะสามารถให้ผลผลิตที่สม่ำเสมอกับเกษตรกรเกษตรกรก็จะมีรายได้มากขึ้นและลดต้นทุนจากการใช้สารเคมีผลผลิตที่ได้ก็จะปลอดภัยต่อผู้บริโภคสิ่งแวดล้อมมีสิ่งเจือปนลดลงเกษตรกรปลอดภัยจากการสัมผัสสารเคมีที่อาจก่อให้เกิดมะเร็ง
ที่ในกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับในมหาวิทยาลัยในสวทชนะครับในหน่วยงานต่างๆเนี่ยในประเทศไทยเรามีเทคโนโลยีมีโน้ตฮาวอยู่เยอะแยะเลยเราเอาเทคโนโลยีโน้ตฮาวเหล่านั้นเนี่ยค่อยๆมาเรียงลำดับนะครับจนกระทั่งออกมาเป็นผลิตภัณฑ์และผลิตภัณฑ์เหล่านี้ สามารถที่จะใช้ทดแทนยาฆ่าแมลงใช้ทดแทนสารเคมีที่เกษตรกรทั่วโลกใช้อยู่ทุกวันนี้ได้
จากความร่วมมือของนักวิจัยและนักวิชาการจากหลากหลายสถาบันการศึกษาชั้นนำและหลายหน่วยงานภาครัฐที่ช่วยกันคิดค้นและพัฒนาจนสามารถพิสูจน์ความสามารถของคนไทยในการนำเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลกคว้ารางวัลสุดยอดนวัตกรรมทั้งจากในประเทศและต่างประเทศมาแล้วมากมายเช่นรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลจากการแข่งขันโอลิมปิกอินโนเวชั่นที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สี่ รางวัล และบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมอีก ห้า รางวัล กับล่าสุดคว้าอีก ห้า รางวัลจากประเทศบาร์เซโลนาจนเป็นที่สนใจจากนานาประเทศ สามารถส่งออกไปจำหน่ายสร้างรายได้เข้าประเทศได้อีกทางหนึ่งและการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการเมืองนวัตกรรมอาหารหรือ Food Innopolis จะช่วยในการทำการวิจัยเชิงลึกร่วมกับนักวิจัยกว่า ห้าพัน คนในโครงการที่จะสามารถต่อยอดและเพิ่มประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ดียิ่งขึ้นต่อไป มุ่งเน้นงานวิจัยให้เกิดการนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในเชิงเศรษฐกิจและสังคมอย่างเป็นรูปธรรมสามารถรับมือกับสภาพปัญหาได้ทันเหตุการณ์รวมทั้งการนำนวัตกรรมออกสู่ตลาดให้เข้าถึงเกษตรกรอย่างรวดเร็วเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนทางด้านอาหารอย่างแท้จริง
และแน่นอนครับว่าสถาบันการศึกษาก็ได้เข้ามามีส่วนสำคัญในการเดินหน้าสร้างเมืองนวัตกรรมอาหารสนับสนุนการวิจัยพัฒนาในทุกด้านไปติดตามจากรายงานนี้กัน
อีกหนึ่งหน่วยงานที่เข้ามามีส่วนร่วมพัฒนางานวิจัยด้านอาหารในเมืองนวัตกรรมอาหารนะคะ ก็คือสถาบันการศึกษาค่ะ เนื่องจากเป็นแหล่งผลิตนักวิจัยรุ่นใหม่ ให้สามารถนำองค์ความรู้ด้านต่างๆ มาพัฒนาประเทศได้อย่างครบวงจร
ตอนนี้ถ้าเป็นที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยที่เราตั้ง เมืองนวัตกรรมอาหารหรือฟู้ดโนโพลิสขึ้นเป็นแห่งแรกเนี่ยนะฮะก็จะมีนักวิจัยอยู่ในนั้นเนี่ยประมาณเป็นพันคนนะครับแล้วก็มีศูนย์วิจัยเช่นศูนย์ไบโอเทคโนโลยีนะฮะศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพนะครับและพันธุวิศวกรรม ศูนย์ทางด้านวัสดุศาสตร์ต่างๆนะฮะอยู่ในนั้นก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์พร้อมนะครับแล้วก็ มีโรงงานต้นแบบที่เมื่อผลิต ทำวิจัยออกมาแล้วนะครับอยากจะทดลองผลิตก็มีโรงงานต้นแบบให้นะครับแล้วก็เราตอนนี้ทำงานร่วมกันกับมหาวิทยาลัยเป็นหลาย หลายแห่งมากนะครับสิบกว่าแห่งที่มาลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งวันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันเนี่ยก็เป็นที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ทำการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารมาเป็นเวลานานแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นมหาลัยอันดับต้นๆของประเทศไทยนะฮะเป็นที่ดีที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ในเรื่องของการวิจัยทางด้านอาหาร
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาที่เน้นการเรียนการสอนทางด้านนี้มาโดยตลอดโดยเฉพาะด้านอุตสาหกรรมอาหารซึ่งในคณะอุตสาหกรรมเกษตรที่ตอนนี้มีนักวิจัยกว่า สองร้อย คนและในจำนวนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนจบการศึกษาด้านวิจัยอาหารในระดับปริญญาเอกค่ะ นอกจากนี้เครื่องมืออุปกรณ์ก็ครบครันไม่ว่าจะเป็นเครื่องแปรรูปอาหารเครื่องทดสอบวิเคราะห์คุณภาพทางประสาทสัมผัสไปจนถึงโรงงานต้นแบบการหมักมูลค่านับสิบล้านบาทเพื่อแปรรูปอาหารให้มีมูลค่าสูงขึ้นออกสู่ตลาดได้และยังทำให้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้นด้วย
เขาจะเรียนรู้ว่า ตั้งแต่ที่ พัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเบื้องต้น มีวัตถุดิบมายังไงใครเป็นซัพพลายเออร์อะไรบ้างนะทำจนกระทั่งเป็นผลิตภัณฑ์ออกมามีการ test ทางด้าน sensory ทดสอบผู้บริโภคต่างๆทางประสาทสัมผัสเนี่ยนะคะ แล้วก็ลองดูว่าถ้าเออถ้าเผื่อไปลองในบางภาควิชาพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปทดลองจำหน่ายดู
อ๋อต้องต้องลองจำหน่ายด้วย
เขาก็มี ใช่มีคนซื้อไหมอะไรอย่างนั้นนะคะ
ตรงนี้คือกำลัง ทดสอบ ประสาทสัมผัส ทดสอบ เนื้อสัมผัสของตัวผลิตภัณฑ์นะครับว่าว่ามีความแข็งมีอะไรนี้เท่าไหร่ประเทศเราก็เป็น ประเทศที่ ผลิต พืชผลทางการเกษตรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น อุตสาหกรรมเกษตรก็คือ เป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อจะมารองรับ ผลผลิตทางการเกษตรเหล่านั้นนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มคุณภาพให้กับตัวผลผลิตทางการเกษตรเหล่านั้น
นอกจากบุคลากรและเครื่องมือที่พร้อมแล้วนะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังมีสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารสำหรับภาคเอกชนที่ต้องการคำแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือทดสอบประเมินผลิตภัณฑ์ของตนให้มีมูลค่าดูแลให้สามารถจำหน่ายในท้องตลาดได้อีกด้วย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะถือว่าเป็นสถาบันชั้นนำค่ะที่มีกระบวนการเรียนรู้ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารนะคะเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเมืองนวัตกรรมอาหารของไทยให้ไปสู่สากลค่ะ
ทุกท่านครับที่ดูไปทั้งหมดเมื่อสักครู่นั่นคือตัวอย่างเพียงแค่บางส่วนของการที่ไทยนั้นพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นเมืองนวัตกรรมอาหารอย่างแท้จริงและแน่นอนว่าถ้าหากเราไปได้ถึงอย่างฝันจะส่งผลดีกับอุตสาหกรรมการเกษตรการเกษตรแปรรูปและอุตสาหกรรมอาหารทั้งระบบเลยทีเดียวแน่นอนว่าภาครัฐนั้นกำลังผลักดันในทุกมิติของประเทศไทยให้ก้าวขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างแท้จริงโดยความร่วมมือกันของทั้งภาครัฐเอกชนพี่น้องประชาชนที่เรียกกันว่าประชารัฐนั่นเองนะครับ จะมีอะไรอีกมากที่โครงการของรัฐบาลนั้นกำลังผลักดันให้ประเทศไทยก้าวเดินต่อไปติดตามได้ในรายการเดินหน้าประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ